ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลขอสางแค้น เช็คโอบาเมยองมีลากาเซตนำโป้งบ้านเซาท์แฮมป์ตัน ปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องเช็คความพร้อมเอเมริกโอบาเมยอง ว่าจะกลับมาร่วมทีมได้หรือไม่ หลังจากมีปัญหาส่วนตัวโดยอเล็กซองลากาเซตจะเป็นแกนหลัก ปิดสกอร์เกมเยือนถิ่นนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอังคารที่ 26 มกราคม ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ HD 3 เวลา 3:15 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันปะทะอาร์เซนอล สนามเซนต์แมรี่ สภาพทีมโดยทั่วไปเซาท์แฮมป์ตัน ราฟฮาเซนฮึตเทิลพานักบุญเซาท์แฮมป์ตันเจอกับอาร์เซนอล2นัดติดต่อกันในรอบ 4 วัน โดย FA คัพรอบ 4 ที่เซนต์แมรี่พวกเขาทุบไอ้ปืนใหญ่ได้ 1-0 นี่ก็ได้ล้างตากันทันที ก่อนหน้านี้เซาท์แฮมป์ตันลงเตะ FA คัพรอบ 3 ในบ้านเอาชนะชูเบอรี่ 2-0 และในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด พวกเขาออกไปแพ้เลสเตอร์ 0-2 จนอันดับหล่นมาที่ 10 แล้วเซาท์แฮมป์ตันจะไม่มีไรอันเบอร์ทรานแบ็กซ้ายตัวเก่งซึ่งติดโทษแบนเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ ยันนิกเวสเตอร์การ์ด มุสซาเจเนโป และนาธานเรดมอนด์ 3 นักเตะสำคัญจะลงเล่นไม่ได้ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ขณะที่โอริโอโรเมลมิดฟิลด์ตัวรับต้องทดสอบความฟิตก่อนด้วย อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่อาร์เซนอลพาทีมแพ้นัดแรกให้กับเซาท์แฮมป์ตันใน FA คัพรอบ 4 อดเข้าไปป้องกันแชมป์ แต่ในลีก 5 นัดหลังสุดก่อนหน้านี้อาร์เซนอลทำได้เยี่ยมมากด้วยการชนะ 4 เสมอ 1 เวลานี้อันดับขึ้นมาที่ 11 แล้ว ทีมจะต้องลุ้นว่าปิแอร์-เอเมอริค-โอบาเมยองกองหน้าตัวเก่งจะลงสนามได้หรือไม่ เนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวอยู่ ในรายของปาโบมารีปรากลังและดานี่เซบายอส มิดฟิลด์ก็จะต้องทดสอบความฟิตก่อนด้วย แผงรุกอเล็กซองลากาเซตจะรับบทหน้าเป้าหลักสังหาร โดยมีบุคโยซากา เอมิลซูมิดโรและปิแอร์-เอเมอริค-โอบาเมยอง คอยหนุนปิดสกอร์ แต่ในรายหลังหากไม่พร้อมเอ็ดดี้เอ็นเคเทียพร้อมสอดแทรกลงตัวจริงทันที รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามตัวจริงเซาท์แฮมป์ตัน 4-4-2 อเล็กซ์แมคคาทีคลายวอลเกอร์ปีเตอร์ส แยนเบนาเรก แจ็คสตีเฟน ยองวาเลดี้ สจวตอาร์มสตรอง เจมส์วอตส์พราว โอริโอโรเมล ทีโอวาลคอต แดนนี่อิง เชอดัม ผู้จัดการทีมลาฟฮาเซนฮึตเทิล อาร์เซนอล 4-2-3-1 แบรนด์เลโน เซดิกโซอาเรส ร็อบโฮดิง ดาวิดลุยส์ คีแรนเทียนี โทมัสปาเต กรานิตชากา บูคาโยซากา เอมิลสมิธโร ปีแอร์-เอเมอริค-โอบาเมยอง อเล็กซองลากาเซต ผู้จัดการทีมมิเกล อาร์เตต้า ผู้ตัดสินเควินเฟรน เล่นได้หลากหลาย เปิด 3 ไลน์อัพอาร์เซนอลเมื่อได้โอเดการ์ดเสริมทัพ มาร์ติน โอเดการ์ดมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวนอร์เวย์ใกล้ที่จะย้ายจากเรอัลมาดริดมาเป็นสมาชิกใหม่ของอาร์เซนอลในเร็วๆนี้ หลังจากปืนใหญ่บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อย โอเดการ์ดแทบไม่รับโอกาสลงเล่นให้กับทัพราชันชุดขาวเลยในซีซั่นนี้ หลังกลับมาจากการถูกปล่อยยืมตัวกับเรอัลโซซิดาดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทำให้เจ้าตัวจำเป็นต้องออกไปสโมสรอื่นเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ดาวเตะวัย 22 ปีถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งปีก มิดฟิลด์ตัวกลาง หรือรับบทเป็นเพลย์เมเกอร์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขากลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้ง ในสมัยเล่นให้กับเรอัลโซซิดาดและเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลกำลังต้องการหลังจากเพิ่งปล่อยตัวเมซุตโอซิลไปอยู่กับเฟเนบาเช่ทำให้ตอนนี้เหลือเพียงเอมิลสมิธโรคนเดียวเท่านั้น ที่คอยทำหน้าที่สร้างสรรค์เกม ล่าสุดทอล์กสปอร์ตสื่อจากอังกฤษได้จัดทำ3ไลน์อัพเมื่ออาร์เซนอลได้ตัวโอเดการ์ดมาร่วมทีม จะจัดแผนอย่างไรไปดูกันเลย ระบบ 4-2-3-1 ถือเป็นระบบที่มิเกล อาร์เตต้ามักจะเลือกใช้ในระยะหลัง และสามารถพาทีมกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ซึ่งตำแหน่งที่เป็นปัญหาคือกองกลางตัวรุก หลังจากทีมตัดสินใจไม่ส่งชื่อเมซุตโอซิลลงเล่นทำให้ที่ผ่านมากุนซือชาวสเปนิชเคยให้ทั้งวิลเลียนหรืออเล็กซองลากาเซตมารับบทผู้เล่นหมายเลข 10 มาแล้ว ก่อนที่ทุกอย่างจะมาลงล็อกเมื่อได้เอมิลสมิธโรก้าวขึ้นมาช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ แน่นอนว่าการมาของโอเดการ์ดจะส่งผลดีต่อทีมเมื่ออาร์เตต้าจะมีตัวเลือกในตำแหน่งดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น ในการสลับลงเล่นกับสมิธโรขณะที่ริมเส้นทั้งสองฝั่งจะเป็นปิแอร์-เอเมอริค-โอบาเมยองและบูคาโยซากาคอยทำเกมสนับสนุน อเล็กซองลากาเซตหัวหอกตัวเป้า ระบบ 4-3-3 ตำแหน่งปีกขวาเป็นอีกหนึ่งจุดที่ยังคงเป็นปัญหาสำหรับอาร์เซนอลหลังจากฤดูกาลนี้วิลเลียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ทำผลงานได้น่าผิดหวังสุดๆ จนถูกวิจารณ์อย่างหนัก รวมถึงนิโคล่าเปเป้ที่หลุดไปเป็นตัวสำรอง ก็ยังเรียกฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้เลย เมื่อได้รับโอกาส อย่างไรก็ตามการมาของดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์อาร์เตต้าก็สามารถจับเขามายืนในตำแหน่งนี้ได้ด้วยเช่นกัน หลังจากเจ้าตัวเคยถูกส่งลงเล่นในบทบาทนี้มาแล้ว สมัยที่ลงเล่นให้กับวิเทสอาร์เนมในช่วงระหว่างยืมตัวเมื่อฤดูกาล 2008 ถึง 2019 ซึ่งก็ทำผลงานได้น่าประทับใจจากการทำไป 11 ประตูกับ 12 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 39 นัด ระบบ 3-4-3 ระบบการเล่นหลัง 3 คนเป็นอีกหนึ่งระบบเก่งของอาร์เตต้าที่พาทีมคว้าแชมป์ FA คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์มาแล้ว ซึ่งหากเขานำระบบนี้กลับมาใช้งานอีกครั้ง ก็อาจใช้โอเดการ์ดถอยมายืนเป็นคู่มิดฟิลด์ร่วมกับโทมัสปาเตหรือกรานิตชากา โดยความที่โอเดการ์ดเป็นแข้งจอมสร้างสรรค์เกมอยู่แล้ว และพาบอลไปข้างหน้าได้ดีทำให้อาจจะมีทีเด็ดในการเล่นเกมรุกมากกว่าดานี่เซบายอสเจ้าของตำแหน่งเดิมที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในช่วงหลัง โซคราติส ปาปาสทาตูโบลอสอดีตเซนเตอร์แบ็กปืนใหญ่อาร์เซนอลตัดสินใจย้ายไปเล่นกับโอลิมเปียกอสสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกซุปเปอร์ลีกกรีซแบบไม่มีค่าตัวพร้อมเซ็นสัญญา 2 ปีครึ่งทั้งที่ก่อนหน้านี้นักเตะมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ตัวไปเสริมเกมรับ ปราการหลังชาวกรีกวัย 32 ปีเพิ่งจะยกเลิกสัญญากับอาร์เซนอลด้วยความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาโดนมิเกล อาร์เตต้ากุนซือคนหนุ่มไฟแรงตัดชื่อออกจาก 25 ขุนพลเดอะกันเนอร์สในฤดูกาลนี้ การที่นักเตะมีอิสระในการย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวทำให้หลายสโมสรแสดงความสนใจอยากดึงตัวไปใช้งานทั้งในอังกฤษ อิตาลีและสเปน โดยเฉพาะลิเวอร์พูลซึ่งเดอะแอธเลติกสื่อชั้นนำรายงานว่ากุนซือเจอร์เกนคล็อปต้องการคว้าโซคราติสมาช่วยขันน็อตเกมรับหลังจากที่ทีมมีปัญหาเซนเตอร์แบ็กตัวหลักทั้งโจโกเมสและเฟอร์กิลฟันไดได้รับบาดเจ็บหนัก เหตุผลที่นายใหญ่ชาวเยอรมันสนใจในตัวของโซคราติสก็เพราะทั้งสองคนเคยร่วมงานกันมาแล้วสมัยที่อยู่กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงระหว่างปี 2013 ถึง 2015 ทำให้ข่าวลือดังกล่าวค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องกินแห้วเรียบร้อยแล้วเพราะโซคราติสตัดสินใจเซ็นสัญญา 2 ปีครึ่งกับโอลิมเปียกอสเมื่อวันจันทร์ที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาและคาดว่าจะรับค่าเหนื่อยรวมโบนัสประมาณ 1.5 ล้านยูโรต่อปี มีรายงานจากทางฝรั่งเศสว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมจะยื่นข้อเสนอส่งตัวยูเลียนดักสเลอร์และกับมาเตโอ เกนดูซี่จากทางอาร์เซนอล ดาวเตะวัย 27 ปีย้ายจากโวล์ฟสบวกมาร่วมทีมเปแอสเชเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 42 ล้านยูโรแต่กลับไม่ได้ฉายแววโดดเด่นมากนักท่ามกลางทีมที่เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์และมักจะรับบทบาทเป็นตัวสำรองเสียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเกนดูซี่เองหลังมีปัญหาเรื่องวินัยกับต้นสังกัดก็ถูกปล่อยตัวให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินใช้งานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและเริ่มกลับมาโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนตกเป็นข่าวกับหลายทีมอีกครั้ง ล่าสุดจากรายงานของเลอกิปเผยว่าทางเปแอสเชยังคงแสดงความสนใจอดีตเด็กฝึกของพวกเขาอย่างเกนดูซี่มาตลอดและเป็นความสนใจที่มีมาตั้งแต่ก่อนที่นักเตะจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในปี 2008 โดยครั้งนี้พวกเขาพร้อมที่จะส่งตัวนักเตะที่อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจอย่างดักสเลอร์เป็นการแลกเปลี่ยนเพราะนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนทางเกนดูซี่เองแม้กำลังจะโชว์ฟอร์มได้ดีและต้นสังกัดชั่วคราวของเขาอย่างแฮร์ธ่าต้องการเจรจาเซ็นสัญญาถาวรแต่เนื่องจากผลงานของทีมที่ไม่สู้ดีนัก จึงมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเกนดูซี่เองก็ไม่สนใจที่จะค้าแข้งในเยอรมันต่อและต้องการย้ายไปทีมที่ได้ลงเล่นในรายการยุโรป อาร์เตต้าแจ้งเหตุไร้ชื่อโอบาเมยองเกมพ่ายเซาท์แฮมป์ตัน มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลกล่าวถึงสาเหตุที่ไม่มีชื่อของปิแอร์ เอเมอริค โอบาเมยองกองหน้าคนสำคัญในเกมที่พ่ายให้กับเซาท์แฮมป์ตันในศึก FA คัพรอบ 4 เมื่อวันเสาร์ผ่านฟุตบอล.ลอนดอน สื่อออนไลน์ชื่อดัง ในเบื้องต้นกองหน้าทีมชาติกาบองถูกวางตัวให้ลงสนามในเกม FA ครับในการออกไปเยือนเดอะเซนต์ที่เซนต์แมรี่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวต้องถอนตัวอย่างกระทันหันเนื่องจากต้องไปจัดการปัญหาบางอย่างโดยในเรื่องนี้อาร์เตต้าได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าเขามีเรื่องส่วนตัวที่ต้องไปจัดการไม่กี่ชั่วโมงก่อนลงเตะและเราก็ได้ส่งเขากลับบ้านทันที นอกจากนี้นายใหญ่ปืนโตยังไม่ยืนยันว่าโอบาเมยองจะสามารถกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันอีกครั้งในคืนวันอังคารนี้ได้หรือไม่ ผมไม่รู้เขาต้องจัดการกับปัญหานั้นก่อนและดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนเขาและเขาต้องใช้เวลาซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกในเวลานี้อาร์เตต้ากล่าว สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 26 มกราคม 1. แฟรงค์แลมพาร์ดโดนเด้งเชลซีประกาศแยกทางกับแฟรงค์แลมพาร์ดเรียบร้อยแล้ว 2. หงแดงกับโซคราติส มีรายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวโซคราติส ปาปาสตาโธปูลอสปรากหลังที่ถูกอาร์เซนอลยกเลิกสัญญาจริงโดยมีการโทรไปขอเจรจากันแล้วด้วยเพียงแต่ว่าเจ้าตัวเลือกยืนยันที่จะขอกลับไปเล่นให้กับโอลิมเปียกอสสโมสรในบ้านเกิด 3. ปืนจ่อปิดดีลโอเดการ์ด ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวจอมฟันธงยืนยันว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับเรอัลมาดริดในการขอยืมตัวมาร์ตินโอเดการ์ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยพวกเขาจะต้องจ่ายค่ายืมประมาณ 1.8 ล้านปอนด์แต่ไม่มีพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดอย่างแน่นอน 4. โอเล่เฟิร์มแรชชี่เจ็บเข่า โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงออกมาเผยว่ามาคัสแรดฟอร์ดตัวรุกคนสำคัญของทีมมีปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าจนต้องถูกเปลี่ยนออกมาระหว่างเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ โดยตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลสแกนอยู่ว่าจะต้องรักษาด้วยวิธีไหนและจะพักไปนานเท่าไหร่ 5. ราชันเบนเป้าหาฮาแลนด์ BBC รายงานว่าเรอัลมาดริดอาจเลือกที่จะเบนเป้าไปหาเออร์ลิงฮาแลนด์แทนคริเลียนเอ็มบัปเป้ของเปแอสเชที่ใกล้จะจรดปากกาขยายสัญญากับต้นสังกัดออกไปในเร็ววันนี้ 6. บาซ่าจอเซนฟรี3แข้งสกายสปอร์ตยืนยันว่าโรนัลด์คูมันจะไม่เสริมทัพในเดือนนี้อย่างแน่นอนแล้วโดยเขาเลือกที่จะรอให้ทั้งเอริกกาเซีย ไวนาดุมและเมมฟิสเดปายหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าในเดือนมิถุนายนนี้เพื่อนำมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว 7. บิ๊กแซมเฟิร์มเองสนคว้าตัวเบนเทเก้ผลิตสกอร์แซมอาลาไดส์ผู้จัดการทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนออกมาเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเขามีความสนใจที่จะนำคริสเตียนเบนเทเก้มาร่วมทีมให้ได้ก่อนสิ้นเดือนนี้และการเจรจาก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วย 8. เลสเตอร์โอเคปล่อยเกร 1.8 ล้านเดลี่เมลรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ยินดีที่จะปล่อยตัวเดมไรเกรปีกวัย 24 ปีที่จะหมดสัญญากับทีมในกลางปีนี้ให้กับคริสตัลพาเลส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปยังบุนเดสลีกาด้วยเช่นกัน 9 โตซุนขอขึ้นบัญชีย้ายหนีมานั่งเอเวอร์ตัน เซงโตซุนกองหน้าชาวตุรกีของเอเวอร์ตันได้ยื่นเรื่องขอขึ้นบัญชีย้ายออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลติ ท่ามกลางความสนใจจากทั้งเบซิกตัส CSKA มอสโก เวสต์บอม และคริสตัลพาเลซ 10 โมดริชยืดสัญญากับราชันไปอีกปี โอมิลิโอ บูตราเกโนผอ.กีฬาของเรอัลมาดริดออกมาคอนเฟิร์มผ่านสื่อว่ากองกลางวัย 35 ปีกำลังจะขยายสัญญากับทีมออกไปอีก1ปี และจะมีประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้แน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ